สวัสดีค่ะเพื่อนๆ เอ่อ วันนี้ก็มาพบกันใหม่นะคะ รู้สึกอากาศวันนี้จะ ขมุกขมัวนิดนึงนะคะ มีฝนลงมา ก็จะได้เห็นว่า พริกกับมะเขือที่ปลูกอยู่ ในถุงและก็กระถางนะคะ เป็นการปลูกครั้งแรกนะคะ ปีแรกอะค่ะ เห็นไหมคะ งามมากเลยค่ะใส่ปุ๋ยแค่แค่สองครั้งเองนะคะ ตอนนี้ มะเขือ กำลัง ออกดอกกำลังออกดอกค่ะกำลังออกดอก เห็นไหมคะ มีดอก ชุดแรกนะคะกำลังออกดอกมาชุดแรก เพราะว่าหลังจากสองเดือนที่ เพาะอยู่ในถาดนะคะ เป็นต้นกล้าแล้วก็ สองเดือนให้หลังนี่ก็จะเห็นว่าจะเริ่ม ออกดอก นะคะ ให้เราเห็นนะคะ เห็นไหมคะ งามมากเลยอะ งาม ในฝั่งนี้นะคะ ก็มาดูฝั่งนี้ ก็พื้นที่มันก็มีน้อยนะคะ ก็ต่างประเทศนะคะ มันไม่ได้อยู่เมืองไทย เราก็ต้องลงถุงลงกระถางกันนะคะ เห็นไหมคะ อันนี้ที่ปลูกอะค่ะ ก็มาดูมุมนี้กันนะคะ มุมที่ลง อันนั้นพริกนะคะ ที่ถ่ายให้ดูนะคะ อันนี้ของปีที่แล้วนะคะ ต้นที่เก็บไว้ค่ะ พองดน้ำไปประมาณ สี่ห้า วันเขาก็เริ่ม ก็เริ่มมีดอกแล้วก็ออกลูกมาก่อน ก่อน ก่อนรุ่นนี้นะคะ รุ่นนี้พริก กำลัง ก็ ก็กำลังแตกยอด เออ แตกออกดอกเหมือนกันนะคะ เห็นไหมคะ อันนี้พริกค่ะ พริกงามเขียว ต้นงามต้นเขียวชะอุ่มเลยค่ะ เห็นไหมคะ นี่มะเขือ ก็เดี๋ยวนะคะ ก็กำลังว่า จะทำการ แต่ง แต่งต้นมะเขือนิดนึงนะคะ ให้เพื่อนๆ เพราะว่าเขากำลังมีดอก เราก็เลยให้สารอาหารขึ้นไปเลี้ยงข้างบน ก็มีวันนี้กะว่าจะ มาเด็ด ใบแก่ๆนะคะ ด้านล่าง ออกทิ้งนิดนึงนะคะ ดิฉันจะไม่ใช้ กรรไกรนะคะ วันนี้ก็จะใช้ มือเด็ด ก็เหลืองๆนึงนะคะ ก็ให้สารอาหารออก ไปเลี้ยงยอด แล้วก็ส่วนที่เป็น เป็นดอกนะคะ ตอนนี้ ก็มาดูนะ เด็ดออกบ้างนะคะ นี่ยอดแขนงนะคะ ยอดแขนง ก็จะออกบ้างเหมือนกัน เพราะว่าไม่มีประโยชน์อะไรนะคะ ก็ต้องเอาเขาออกบ้าง โอ้โห เหนียวนะคะ ขั้ว รู้สึกจะเจ็บเล็บไปนิดนึง ต้องใช้กรรไกรแล้วค่ะ อันนี้ก็ ต้องเอาออก โล่งใช่ไหมคะ เนี่ย ลำต้นโล่ง แล้วก็เป็นประโยชน์กับดอก เวลาออกผลมาก็ ลูกจะได้ใหญ่ได้โต สมบูรณ์นะคะ อันนี้ เผอิญว่าอาทิตย์ที่แล้วนะคะ ไปเที่ยวซะ ดอกชุดแรกที่ออกมา ก็ให้ ให้เขาช่วยรดน้ำให้นะคะ แต่ว่าน้ำไม่ถึง ไม่ถึงน้ำนะคะ พอไม่ถึงน้ำเนี่ยโยเอ่อดอกที่ออกมามันจะแห้งนะคะ ชุดแรกแห้งไปประมาณไปเยอะเลยค่ะ แต่ตอนนี้อันนี้ที่เหลือแล้วก็กำลังออกใหม่ด้วยนะคะ นี่ จะเห็นว่าดอก ดอกจะแห้ง ติดติดอยู่เลยค่ะ ก็ เวลารดน้ำก็ ต้องคอยรดน้ำให้เขาถึงน้ำนะคะ ไม่งั้นดอกที่ออกมาก็จะแห้ง ไม่ไม่มีผลออกมานะคะ ไม่มีลูก ก็ต้องคอยชุดใหม่นะคะ ก็ แล้วก็ ทำการ เด็ดนะคะ แขนงออก โอ้ใช้เล็บ ไม่ไหวค่ะ ต้องใช้กรรไกร มันเหนียว ขั้วเหนียว เพราะว่ามันช่วงนี้มันเป็นหน้าแล้งนะคะ ก็ ถ้าไม่ถึงน้ำเนี่ยขั้วเนี่ยอ๋ออันนี้ง่ายหน่อย แขนงก็เอาออกบ้างนะคะ โอ้โห วันนี้ แขนงเล็กๆต้องเอาออกนะคะ เพราะว่าไม่มีประโยชน์ เอาใบแก่ออก ก็เด็ดไปเรื่อยๆนะคะ ที่ฉันจะทำการเด็ดไปเรื่อยๆวันนี้ เด็ดให้หมดเลย ประมาณสี่สิบกระถางนะคะ ที่ปลูก ปลูกปีแรกเห็นไหมคะ งามมาก ดูใบสิคะ ใบ ใบใหญ่มาก ใส่ปุ๋ยแค่ ประมาณ หนึ่งเดือนแรกประมาณสี่อาทิตย์นะคะ ก็เริ่มใส่ปุ๋ยครั้งแรก แล้วก็พอได้เดือนที่สองก็ก่อนจะออกดอกนะคะ ก็เริ่มใส่ปุ๋ยครั้งที่สอง อันนี้รอให้ รอให้เขาออกดอกมาชุดชุดนี้ก่อนนะคะ ให้เขาออกดอกมาเต็มที่ก่อน แล้วก็ พอเริ่มพอลูกเริ่มเป็น เท่า เท่าหัวนิ้วก้อยหรือประมาณนั้นนะคะ ประมาณ ก็จะจะเริ่มใส่ปุ๋ยอีกครั้งหนึ่งนะคะ บำรุงลูกค่ะค่ะ ไม่เคยทำนะคะ แต่ว่าก็จะต้องคนที่เป็น มือใหม่หัดปลูกนะคะ ก็ต้องลองนะคะ ทดลองทำไปเรื่อยๆนะคะ ไม่ยากเลยค่ะ ปลูกพริก ปลูกมะเขือ ไว้กินเองที่บ้านนะคะ ปลอดสารนะคะ ไม่มียา ไม่มี สาร มาเจือปนเวลาไม่ต้องมีการฉีดยาอะไรทั้งสิ้นนะคะ เราปลูกเอง เอาไว้กินเอง เราจะทำให้เรา มีสุขภาพที่ดีขึ้นนะคะ อันนี้ปลื้มใจมากเลยนะคะ ปีแรก ได้ผลขนาดนี้ก็ ก็เป็นที่พอใจ อันนี้มาเด็ดต้นนี้ก่อนนะคะ มันใบเริ่มเหลือง กะว่าจะใส่ปุ๋ยใหม่ แต่ เห็น เขาออก ออกดอกมาชุดแรกนะคะ ก็เลย กลัวว่าดอกจะร่วง ถ้าเราใส่ปุ๋ยในปริมาณที่ ช่วงที่เขาออกดอกอะค่ะ ก็เลยกะว่าให้เขา พอออกดอกชุดนี้ แต่ว่าเนี่ยต้องเด็ดใบ ให้ใบ ด้านล่างนะคะ คือให้เขาไปเลี้ยง ยอดแล้วก็ดอก แล้วก็ออกลูกนะคะ ก็ ค่อยใส่ปุ๋ยหลังที่เขาลูกเขาได้ประมาณประมาณนิ้วนิ้วก้อยหรือประมาณ เม็ดมะเขือเอ่อ เม็ดมะเขือพวงประมาณนั้นนะ อันนี้ก็ต้นนี้ก็ ในกระถางนี้นะคะ ดูดิค่ะ ออกดอก เสียดายค่ะ ดอกตอนอาทิตย์ที่แล้วที่ว่าไปเที่ยวซะ ดอกชุดแรกนี่เหี่ยวเยอะมาก ที่จริงจะ ท่านผู้ชมจะได้เห็นมากกว่านี้อีกนะคะ ทุกยอดเลยค่ะ มีดอกออกมาแล้วก็จะเหี่ยว แห้งเหี่ยวติดต้น เพราะว่าไม่ถึงน้ำให้ให้เขามาช่วยรดน้ำให้นะคะ ก็ได้ประมาณนี้อย่างที่เห็น แต่ว่าก็ต้นก็งามดีสมบูรณ์ดีนะคะ อ่ะ ให้ดูพริก พริกก็กำลัง กำลังออกดอกนะ ทุก ทุกยอดเลยค่ะ อยากให้เพื่อนๆหรือพี่ๆน้องๆนะคะ ที่ชมคลิปนี้ คนที่มีพื้นที่น้อยๆนะคะ ให้ลองปลูก ให้ซื้อกระถางมา หรือถ้าว่าไม่มีกระถางนะคะ ให้ใส่ถุงค่ะ ดิฉันซื้อถุงมาใส่เห็นไหมคะ ไม่ซื้อค่ะ เนี่ยถุงที่ได้มาจากการช้อปปิ้ง หรือว่าไปซื้อของตามในห้างนะคะ ก็เอามาที่เหลือนะคะ เก็บเก็บไว้ถุงก็เอามาใส่ เมล็ดนะคะ เมล็ดมะเขือ เพาะไว้เยอะมากค่ะ ตอนที่ซื้อมา ซื้อมาจากเมืองไทยนะคะ เมล็ด เมล็ดมะเขือกับ อืม พริกนะคะ พริกขี้หนู ก็ซื้อมาจากเมืองไทยค่ะ แล้วเอามาเพาะก็ลองเพาะดูคิดว่ามันจะไม่ขึ้น เดือนเมษาค่ะ กลางเดือนเมษาตอนเพาะโหมันยังไม่ขึ้นนะคะ พอทิ้งไว้กะว่าจะไม่เอาแล้ว พออากาศเริ่ม เริ่มร้อนขึ้นมาหน่อยประมาณเมษาปลายๆเดือน ก็เริ่มงอกออกมาก็ดีใจ แต่มะเขือนี่ที่เพาะนะ โห เต็มกระบะเลยค่ะ แต่ฟาร์มที่เรามีพื้นที่น้อยนะคะ เราเป็นคนมีพื้นที่น้อยนะคะ อยู่ต่างประเทศเรามีพื้นที่ไม่เยอะ พื้นที่หลังบ้านนะคะ ที่เห็นอยู่นี่ แล้วก็อยู่บน บน อ่า กระเบื้องนะคะ ที่จริงไม่เหมาะนะคะ บนกระเบื้อง เพราะว่ารากที่เขาลงไปในถุงที่งอก ถ้าโดนอากาศร้อน แต่ว่าบังเอิญที่นี่มันไม่ได้ร้อนมากเหมือนเมืองไทยหรือ เอ่อ ที่ ที่อื่นนะคะ เพราะต่าง ต่างแดนเนี่ยจะ จะร้อนไม่เยอะ เราก็เลยยังโอเคอยู่นะคะ แต่ถ้าปลูกที่เมืองไทยนะคะ เพื่อนๆให้ใช้อะไรมาลองนิดนึง หรือว่าตั้งบน บนไม้หรือบน บนอะไรที่ ที่มันไม่ร้อนนะคะ เพราะว่ารากเขาจะไป ไปถึงนะคะ ด้านล่าง เพราะว่าพอไปแตะกับ กับ กับกระเบื้อง หรือว่ากับพื้นปูนอะไรพวกนี้นะคะ เขาจะหยุดชะงักเจริญเติบโตนิดนึงนะ เพราะว่ามันร้อนอะ แต่ว่าบังเอิญที่นี่เขาไม่ได้ร้อนเยอะเหมือนเมืองไทย หรือว่าเหมือนบางเมืองไทยนะคะ ใครที่อยู่คอนโดอยู่ อ่า อยู่อพาร์ตเมนต์อะไรพวกนี้นะคะ ก็ปลูกได้ แต่ว่าอย่าตั้งบนพื้นนะคะ ถ้ามีอะไรมารองให้นิดนึง ก็ยังดีค่ะ ก็จะดี ก็จะได้กิน กินผลนะ ก็ทดลองดูนะคะ เหมือนดิฉันปีแรกนะคะเนี่ย ก็โห ชอบค่ะ วันนี้อากาศไม่ค่อยดีนะคะ มีการ มีการตากผ้าอยู่ด้านหลังนิดนึง ต้องขอโทษด้วยนะคะ เออ ก็อย่างที่เห็นนะคะ เดี๋ยว วันนี้ก็จะทำการตกแต่งนะคะ ตกแต่งแขนงแล้วก็ ใบด้านล่างนะคะ ใบที่เหลืองๆ ใบเก่าๆ ใบแก่นะคะ ก็จะเอาออก ก็จะอย่างที่โชว์นะ ให้เห็นไปนิดนึง แต่ว่าหลังจากนี้ดิฉันก็จะทำการเด็ดออกให้หมดเลยค่ะ แล้วก็ก็สังเกตอาการแล้วก็ดูว่า เพราะว่าไม่เคยทำ ก็ไปพร้อมๆกันนะคะ คนที่มือใหม่หัดปลูกนะคะ ก็มาดูว่า ถ้าเราจะใส่ปุ๋ยอีกอาทิตย์ เพราะว่าใบมันจะเริ่มเหลืองนะคะ พอใบเริ่มเหลืองคิดว่าอาหารน่าจะไม่พอ ก็จะลองใส่ปุ๋ยดูต้นที่ ที่ยังไม่ไม่ออกออกดอกนะคะ ว่าจะมีผลไหม ถ้าเราใส่ปุ๋ยไปช่วงนี้ แล้วก็จะลองใส่ปุ๋ยบางกระถางนะคะ ที่ดอกกำลังออก กำลังออกมาเนี่ย ดูว่าถ้าเราใส่ปุ๋ยลงไปแล้วเนี่ย ดอกเขาจะร่วงไหม อะไรประมาณนี้นะคะ เราหัดเองเลยค่ะ ทำเองเลย ต้องสังเกตไปเรื่อยๆนะคะ ว่าต้นไม้ของเราเป็นยังไง ต้นต้นพริกกับต้นมะเขือเนี่ยเป็นยังไง ก็โอเคนะคะ วันนี้ก็ คลิปนี้ก็ขอแค่นี้ก่อนนะคะ เดี๋ยวสักสองอาทิตย์ก็มาดูกันว่ามัน เอ่อเอ่อที่พริกที่กำลัง ออกดอกเนี่ย ว่าจะเยอะขนาดไหน ตอนนี้กำลังแตกยอดแล้วก็ทุกยอดเลยค่ะกำลังออกดอก ค่ะ วันนี้ก็สวัสดีแค่นี้นะคะ ก็ คนที่เป็นมือใหม่หัดปลูกนะคะ ก็ช่วยกันติดตามนะคะ ช่วยกันกดไลค์กดแชร์ติดตามว่าเออ พริกกับมะเขือที่เราปลูกลงกระถางแล้วก็ปลูกในถุงเนี่ยที่อยู่ปลูกในต่างต่างแดนนะคะ ก็ ลองติดตามกันดูว่ามันจะออกหน้าตาเป็นยังไงนะ ตามไปเรื่อยๆนะคะ ผู้ชม คลิปหน้านะคะ ค่อยเจอกันนะคะ ประมาณสองอาทิตย์ค่ะ ขอบคุณมากนะคะ ที่ติดตามที่ชมนะคะ สวัสดีค่ะ